ขนาดนางเอกเขาซื้อเสื้อให้นี่บอกสั่น ดีใจ ปลื้มใจนะต้องปลื้มใจ
เออเออเนี่ยเหรอซื้อให้บริการเราไง
ไม่มันก็ทำแบบทำให้เขาดูดีด้วย
เออ ใช่
ขอบคุณบอสครับ
แล้วก็ ออกงานด้วยทุกคนจะได้ออกงานด้วยเป็นพิธีกรด้วยอย่างเงี้ย พี่บอยสากกระเบือยันเรือรบ
หัวใจจะหลุด
นางเอกซื้อให้นะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณบอสขอบคุณน้องซันด้วย
บอสซื้อให้ บอสไม่ใช่ผม
แค่ไหนขอบคุณพี่พาวด้วย แต่พอตัวเองก็คงไม่คงไม่มี
เอามาจะสแกนจ้า
ขอบคุณครับ อันนี้คือถ่ายคลิปใช่ไหมครับ ต้องขออนุญาตนะครับเพราะว่าสถานที่ตรงนี้สงวนแล้วนะครับโดยเฉพาะคนนี้ครับ ทรงไหมครับทรงเลย
แม่ก่อนเลยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ น่ารักจังเลยลูก คนรอ คนนี้หลับแล้วค่ะทุกคน พี่หลับแล้ว เกียว
อะไรคะ
ทำอันอันยำค่ะปรุงน้ำยำแล้วก็ผัด
อ๋อ น้ำยำ
ผัดกะเพรา
เมนูเราวันนี้ พี่น้อง กะเพราทะเลล้วนๆมีเปลือกมีกุ้ง แล้วก็หมูทะเล
เอาหมูเตรียม
มีหมูทะเล
เอาหมูเตรียมตัวนะ
หมูทะเล
ทอดไข่ค่ะ
หมูทะเลนะคะ
แต่แล้วไปร้องคาราโอเกะเหรอคะ
เรากำลังเผ็ดหนักแล้ว
ว้าว
ยำนะคะเฮ้ย
จะไปร้องคาราโอเกะเหรอลูก
จะตรวจจัดเนี่ยบ้านผิด
ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อันนี้นะคะลืมใส่กระเทียมดอง
ไม่ได้ TikTok เลยครับ
กระเทียมดอง
ไม่ใช่ TikTok ไหม สวัสดีห้าร้อยท่านนะครับที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์
เครื่องยำของเรานะคะ
เตอร์ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากติดตามเพจคุณคอปเตอร์นะครับ
อ้า เครื่องแน่นๆจุกๆเลยนะ
แน่นอีหลี
โอ้ยแน่นจริงๆ
อืม
อืม
เซิร์นเลยป้าแอนเต้นแบบเซิร์น
เครื่องแน่นจริงว่าหมูมันแบบ
เนาะแน่นจริง
เลย
ได้มาก
ๆ
เออ
ฮะ
เออ
ป้าแอนเต้นเมื่อคืนเซิร์นเลย
ไปไปแอนเต้นมือคือเสิร์ชเลยจ้า
วันนี้พ่อครัวเราจะเยอะไปหน่อยนะคะ
ต้องเขาจะผสมอะไรเนี่ยต้อง
ฮะ
เขาเล่าบ่ได้บ่
บอเดส
เออเนี่ยมึงน่าเยอะแยะเลย
ผู้คนนี่เรามีมวยป่าสอง
เยอะแยะ
เราที่เอาไปเราก็ให้ วัดกินนะครับ
อืม
อุ้ยเอามันคือเปิดไฟเลยป่ะนี่
เอา
นี่
เปิดเจ้าไหนมาหมู
ก็กดแชร์ไว้
กูเตอร์น้ำยำ
โอ้
ก็กดแชร์ไว้แล้วมันจะขึ้นเอง
ค่ะ น้ำย
เปิดได้แล้วพี่น้องล่าสุดแม่อ่อนเปิดไฟจนว่าปัจเจ้าเฮ็ดอันพัดกะเพราแล้ว
ผัดกะเพราจะแล้ว
อุ้ยน้ำยำน่ากินมาก
ก็บอกไปนี่มา
น่ากินจริงๆป้าแจ๋วคือแบบ
กดหน้าเนี่ยศูนย์แผล
พี่น้อง ล่าสุดนี่มันเปิดได้ดีไง
เอาไหมเอาไหม
เป็นตำแบบผู้ชายกับยาป้าแจ๋ว
ำเนอะ
มันตำแบบผู้ชาย
เอาแบบผู้ชาย
ตามไปก็ให้เลยว่ะ
ก็ได้แต่บ้านนี้
ตำแบบกระเทยกับแบบกระเทยแบบกระเทยเขาคั่วกันจะเป็นชื่อแบบว่า
เออ
แบบเอ๊ะต่างสิแต่ว่ากันกระเทยแบบแค่บานแบบแบบกระเทยแบบเคี้ยวเลยแบบ
เวอร์ก็จะ
สีเสียบไปเนาะ
โอ้ยกูเป็นตาแสบแต่น้องมันนี้
คือแบบ แล้วกินแบบแซ่บเลยมันนี่
พอครัว พอครัวไม่ครัวหลายกันเหรอ โอ้ยเหมือนมึงทาต่ำ
นี่เอาตอมอยู่ ดอก
ตำมาได้กับบ่แหลกมาพริก
คือว่าแบบยัง
มาพริกอยู่นี่หยาบค่ะ
พริกยาว
อีอี มันเป็นน้ำสักมาก